ไม่มีจริงๆเลย คือถ้ามือที่3อ่ะอยู่ร่วมกันไม่ได้แล้วค่ะ ก็มีการเซ็นหย่าไปเรียบร้อยแล้ว จริงๆคือว่าจะเซ็นน่ะก็สักพักแล้วค่ะ แต่เพิ่งมีโอกาสไปเซ็นจริงๆก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว มันก็หวิวเหมือนกันนะคะ ตอนเซ็นก็แบบก็มีนิดนึง มันเป็นเรื่องของอะไร มันเป็นเรื่องของคนสองคนที่มันใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันไม่ได้ คือก่อนแต่งงานนิวก็ไม่ได้อยู่ก่อนแต่งอะค่ะ ก็คือนิวอยู่บ้านนึงพี่เพชรอยู่บ้านนึง เวลาเรามีปัญหาหรืออะไรกันนิวก็กลับบ้าน แต่ครั้งนี้คือเราต้องมาอยู่ด้วยกัน 24 ชั่วโมง ไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีนะคะ เรื่องของเรามันคุยกันเคลียร์มานานแล้ว มันเป็นปีแล้ว เพียงแต่แค่นิวไม่ได้ออกมาพูด มันก็ไม่มีผู้หญิงคนไหนที่อยากล้มเหลวในชีวิตแต่งงาน ไม่ใช่ว่าไม่พยายามนะ พยายามปรับกันแบบจนถึงที่สุดแล้วจริงๆ แล้วมันก็ผ่าน process ในการคิดด้วยสติ ไม่ได้ใช้อารมณ์สบายใจนะคะ เหมือนมันชัดเจน เราคุยกันแล้วว่าโอ๊ยเราจะอยู่ในสถานะแบบเพื่อนนะ แบบพี่น้องนะ มันก็ไม่มีการคาดหวังแหละ ไม่มีการทะเลาะแหละ ทิศทางที่จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมเหรอคะ ตอนนี้ไม่นะคะ เรา happy ในจุดนี้ทั้งคู่ ไม่เสียดายนะคะ เพราะว่าช่วงเวลาที่ผ่านมามันก็เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆ เราก็เต็มที่กันมากๆทั้งคู่ แล้วก็มีไทก้าด้วย ก็ไม่เสียดาย